สวัสดีครับ วันนี้ครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ การวาดภาพตัดขวางจากเส้นชั้นความสูงนะครับ ซึ่งภาพตัดขวางที่เป็นเส้นชั้นความสูงจะได้ภาพตัดขวางเป็นรูปภูเขา ทีนี้ ภาพตัดขวางเนี่ยที่เป็นภูเขาลูกเล็กๆเนี่ยจะมีทั้งหมด6ข้อก็คือหน้าที่ 38 ถึงหน้าที่ 40 เมื่อนักเรียนวาดเสร็จ 6 ภาพนี้แล้วครบองค์ประกอบตามที่ครูกำหนด นักเรียนจะได้ทั้งหมด 6 คะแนนนะครับ นักเรียนวาดถึงหน้านี้ได้ทั้งหมด 6 คะแนน 1 รูป เท่ากับ 1 คะแนน 1 รูปเท่ากับ 1 คะแนน 6 รูป 6 คะแนน ส่วนภูสะเภาในหน้าที่ 41 เนี่ย 1 รูปเท่ากับ 4 คะแนน เนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยมีนักเรียนหลายคนได้คอมเมนต์มาว่า รูป ภูที่เป็นแบบทดสอบในปีที่แล้วเนี่ยมันมีความไม่ตรงกับภูเขาที่ได้ สอนในตอนฝึกทำแผนที่ แต่ว่าก็ในภาพรวมส่วนใหญ่นักเรียนที่ ดูแผนที่เป็นแล้วก็แปลความหมายจากแผนที่เป็นก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ซึ่งภูสะเภาเนี่ยเราจะเริ่มลากเส้นผ่านศูนย์กลางที่ เส้นที่ 15 นะครับ นักเรียนอ่านโจทย์ให้ดีนะครับ เวลาที่กำหนดในข้อสอบเนี่ยครูจะเขียนข้อสอบในโจทย์ข้อสอบครูจะบอกว่าให้เริ่มที่ เส้นที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจะมีบางคนเริ่มไม่เหมือนเพื่อน เนื่องจากว่า พอถึงเวลาทำแบบทดสอบจริงนักเรียนเกิดความตื่นเต้นและประหม่าจึงไม่ได้อ่านโจทย์อย่างรอบคอบ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ภูเขาเนี่ยมันผิดพลาดแล้วก็ทำให้โดนหักคะแนน โดยตัวนี้ครูจะสาธิตให้เริ่มจากเส้นที่ 15 เป็นหลักนะครับ ซึ่งอันนี้ครูก็คงจะให้นักเรียนไปทำเอง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกรอบหนึ่งในหน้าที่ 38 นะครับ ซึ่งเป็น แบบฝึกหัด ในขั้นต้นนะครับ สำหรับภูเขาแต่ละรูปที่ได้ 1 คะแนนนั้นมาจากไหนบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกก็จะมาจากการลากเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้ ลากเส้นผ่านศูนย์กลางภูเขา เพราะเราต้องการฐานของภูเขาที่มันชัดเจนและแน่นอน สมมุติถ้าเราไม่ลากเส้นนี้ นักเรียนอาจจะเริ่มจากตรงนี้ หรือเริ่มจากตรงนี้ ถ้าเราไม่ลากผ่านอาจจะได้รูปภูเขาที่มันผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง เพราะฉะนั้นจึงต้องลากเส้นผ่านศูนย์กลางของภูเขา เพื่อที่จะเป็นฐาน ถ้านักเรียนลากเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้ นักเรียนจะได้คะแนนไปแล้ว 0.25 คะแนนนะครับ 0.25 คะแนน แล้วทีนี้ต่อมานักเรียนจะลากเส้น ขึ้นมานะฮะ นักเรียนจะลากเส้นตามที่ครูกำหนดให้ก็คือว่า นักเรียนลากเส้น ทั้งหมด จากทฤษฎีที่ได้อธิบายในวันนั้น เดี๋ยวครูทบทวนอีกรอบหนึ่งนะฮะ ครูเคยอธิบายไปแล้วว่า ถ้าหากเส้นผ่าน เส้นชั้นความสูงเนี่ย มันมีทั้งหมดกี่เส้นให้นักเรียนบวก ให้นักเรียนลากเส้นชั้นความสูงเพิ่มไปอีก1เส้น โดยในภาพนี้ครูกำหนดให้ใช้ระยะห่างระหว่างเส้นเนี่ยอยู่ที่ 0.5 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัด ถ้าครูดูแล้วครูเห็นว่า ไม่ตรงก็คือบางคนอาจจะน้อยกว่า 0.5 หรือมากกว่า 0.5 อันนี้ก็จะต้องมีการ ตัดในเรื่องของคะแนนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าภาพภูเขารูปนี้เราจะต้องวาดทั้งหมดกี่เส้นนะครับ โดย เราก็มานับจากเส้นชั้นความสูง เราจะเห็นได้ว่า ในภูเขาลูกนี้มีทั้งหมดกี่เส้นครับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 ซึ่งเป็นบริเวณที่เป็น ก่อนที่จะถึงยอด 8 เส้นชั้นความสูง เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนวัดได้ 8 แล้ว เราก็จะต้องนำไปบวก 1 โดยในหลักการตรงนี้นะครับครูจะใช้หลักที่ว่า เส้นแรกเนี่ยเป็นเส้น จากบริเวณ เส้นแรกที่มาจากเส้นชั้นความสูงเลยนะฮะที่มาทำภาพตัดขวาง จะไม่เริ่ม จาก0แล้วค่อยเริ่มมาเป็น1เป็นเส้นที่2นะฮะ โอเคครับทีนี้เราวาดเส้นทั้งหมด9เส้น ในชีตของเรานะฮะเดี๋ยวครูขออนุญาต copy แล้วกันเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ ตรงนี้จริงๆต้องห่างกัน 0.5 เซนติเมตรนะครับ แต่ว่าครูใช้ iPad ก็อาจจะ Copy ได้เร็วนิดนึง แต่ว่าการใช้ iPad นะฮะกับในกระดาษเนี่ยสำหรับครูเนี่ยครูมองว่าการใช้ในกระดาษเนี่ยสามารถที่จะทำได้ ละเอียดแล้วก็ทำได้ง่ายกว่า เนื่องจากว่าเราวัดเป็นเซนติเมตรแล้วการใช้ ปากกาหรือว่าดินสอในแผ่นกระดาษจริงๆเนี่ย มันง่ายต่อ การวาดภาพมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นพวกที่ drawing หรือว่าที่วาดภาพเนี่ยที่เรียนเกี่ยวกับการวาดการเขียนเนี่ยก็ยังคงจะเห็นได้ว่ามีการใช้ กระดาษต่างๆอยู่นะครับเป็นหลัก คราวนี้กลับมาที่ตรงนี้เราได้เส้นชั้นความสูงแล้วทั้งหมด 9 เส้นนะครับ โดยเส้นแรกนะครับ เราวาดจากตรงนี้ขึ้นมาเลยฮะเส้นแรก เป็นเส้นชั้นความสูงที่เริ่มมีความสูงขึ้นมาแล้ว เส้นแรกก็จะแตะกับเส้นภาพตัดขวาง ในเส้นแนวนอนเส้นแรก เส้นชั้นความสูงลากขึ้นมา อันนี้กูลากไม่สุดเพราะว่าด้วยข้อจำกัดของปากกาใน iPad นะฮะ ลากขึ้นมาเส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5เส้นที่6เส้นที่7และเส้นที่8นะครับซึ่งเป็นบริเวณที่ เป็นเส้นชั้นความสูงที่สูงที่สุดก่อนที่จะถึงยอดภูเขานะครับ ฝั่งทางขวามือก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ลากขึ้นมาทีละเส้นนะครับให้ตรงกัน ลากขึ้นมาทีละเส้น จนถึงเส้นที่8นะครับอันนี้ครูอาจจะสาธิตละเอียดนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นภาพแรกนะครับ อันนี้ครูวาดไม่ตรงนะเดี๋ยวครูขออนุญาตวาดใหม่ แล้วก็เส้นที่8ครูเห็นข้อผิดพลาดบางอย่างแล้วนะครับ <laughs> มันเหมือนกับตอนที่เราวาดกันในชั้นอันนี้อาจจะตาลายนิดนึงนักเรียนดูดีๆนะครับเพราะถ้าหากว่าเราวาดผิดเนี่ยอาจจะต้องลบ แล้วอาจจะต้องทำใหม่นะครับแต่เนี้ยครู อาจจะประมาท เพราะว่าประมาทแล้วก็ประมาทนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเราทำใน iPad มันสามารถที่จะลบได้แต่ถ้าทำในกระดาษเนี่ยลบได้แต่ว่าก็อาจจะไปโดนเส้นอื่นๆซึ่งอาจจะต้องวาดใหม่แล้วเสียเวลาทีนี้เมื่อเราได้ทั้งหมด8เส้นตามแบบนี้แล้ว ให้นักเรียนใช้มือลากนะครับใช้มือลากลากเลยนะครับไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดเพราะว่าภูเขาเนี่ยมันเป็นลักษณะภูมิประเทศที่คดโค้งไปตาม การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราลากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตามเส้นชั้นความสูงตามนี้นะครับลากขึ้นมาลากขึ้นมาพอถึงตรงนี้ทำยังไงครับภูเขา มันต้องเป็นยอดแหลมใช่ไหมครับถ้าเราดูในหน้าก่อนหน้านี้ครูได้สอนไปแล้วเรื่องของการหาการประมาณเส้นชั้นความสูงก็คือว่าสมมุติว่ามันมียอดอยู่ตรงนี้นะครับยอดเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่เราก็เอาความต่างเส้นชั้นความสูงมาทำอะไรครับมาหาร2เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะกะประมาณให้ถึงกึ่งกลางอันนี้กะประมาณแล้วนะครับแต่จะไม่แตะเส้นบนสุดเพราะว่ามันเป็นเส้น ต่อไปที่มันจะเป็นความสูงที่สูงกว่านี้ซึ่งตอนนี้เส้นชั้นความสูงของเราได้มาสิ้นสุดที่ตรงนี้แล้ว นะครับและถ้าตามหลักการเราต้องวาดจากทางขวามานะครับอีกครั้งอีกข้างทีละข้างนะครับ อันนี้ก็ลากขึ้นมาลากขึ้นมานะครับทางฝั่งขวามือ แล้วก็ลากขึ้นมา ลากขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาแล้วก็เป็นไงฮะ ทำขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เป็นยอดเขานะครับอันนี้เป็นยอดเขาก็จะมาบรรจบ กันตรงกลางก็จะได้ลักษณะรูปภาพภูเขาแบบนี้ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ครูได้อธิบายไปแล้วว่าครูให้คะแนนจากการลากเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ 0.25 และถ้านักเรียนวาดครบ8เส้นครูก็จะให้ 0.25 คะแนน และถ้านักเรียน ความห่างของเส้นเนี่ยฮะ ห่างกัน 0.5 เซนติเมตรอันนี้ครูก็ให้อีก 0.25 คะแนน และครูก็จะดูในภาพรวมนะครับในเรื่องของ ความถูกต้องเหมาะสมของภูเขาถ้าภูเขาได้รูปร่างตามลักษณะ ของการลากเส้นชั้นความสูง อันนี้ครูให้เพิ่มทันทีคือ 0.25 คะแนน หมายถึงว่าถ้านักเรียนลากถูกเส้นก็คือนักเรียนลากเส้นตามนี้นะครับลากเส้นขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อสักครู่นี้ที่ครูสาธิตและมันได้ยอดแบบนี้ นักเรียนจะได้อีก 0.25 คะแนนแต่ถ้านักเรียนลากเกินขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ถือว่าผิดนะครับเพราะว่าเกินเส้นชั้นความสูงที่ได้กำหนดให้มาอันนี้นักเรียนจะไม่ได้ในส่วนนี้และจะได้ข้อนี้นักเรียนจะได้คะแนนแค่ 0.75 คะแนน ถ้านักเรียนลากเส้นผ่าศูนย์กลาง แล้วก็วาดครบทั้งหมด 9 เส้น แล้วก็เส้นห่างเนี่ยห่างเส้นละ 0.5 นักเรียนอาจจะได้แค่ 0.75 คะแนน ซึ่งอันเนี้ยถ้าหากนักเรียนทำผิดหลายข้อ คะแนนก็อาจจะลดลงตามลำดับ แต่ทีนี้ถ้าหากว่านักเรียนทำครบตามองค์ประกอบทั้งหมด 4 ประการที่ครูได้กล่าวมานี้ นักเรียนจะได้ภาพละ 1 คะแนนนะครับ ไม่ยาก การวาดภาพตัดขวางไม่ยากนะครับ คราวนี้ต่อมาในหน้าต่อไป นักเรียนก็สามารถทำได้ตามที่ครูได้สาธิตไปเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนจะเห็นได้ว่าครูได้พยายามให้นักเรียนลากขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วนักเรียนสามารถลากลงก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ครูแนะนำให้ลากขึ้นไปก่อนนะครับ จากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ จนถึงหน้าที่ 40 พอถึงหน้าที่ 40 นักเรียนจะได้ทั้งหมด 6 คะแนน และนักเรียนก็วาดหน้าที่ 41 ให้เริ่มที่เส้นที่ 15 เริ่มที่เส้นที่ 15 นักเรียนจะได้อีก 4 คะแนนนะครับ เริ่มที่เส้นที่ 15 ก็หวังว่านักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดนี้ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็จะได้นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการทำแบบทดสอบหลังเรียน แล้วก็แบบทดสอบกลางภาคครับ ก็ขออธิบายแล้วก็รบกวนวันหยุดนักเรียนเพียงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ